อันนี้ไม่รู้หัวรู้หางนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
วนเวียน
ตอนเด็กจะเห็นมันอยู่ในเลย
มันอยู่ในนู่นมันที่ลุยท้ายวิดีโอไอ้ตะเล่เลย มันอยู่ที่ดีกา
มันแต่ไปมาไปมาอยู่
มันออกมา มันออกทางนู้นทั้งหน่วยเอามาแย่งแม่มันออกแล้วมันก็รับมาทางนี้
อ่า
พอรับมาทางนี้ลูกบ้าว่าเห็นมันอยู่บนต้นม่วง
อ่า
ซึ่งอยู่บนต้นม่วงอะไรมันก็มาห้อยห้วยที่ต้นม่วงแล้ว มันห้อยหัวจีลงงั้น
อ่า อ่าอ่า
ซึ่งพอห้อยหัวจีลงกันเนี่ยผีเข้ามาช่วยแรกก็คือก็ยังมันก็ปีนขึ้นไปอยู่บนยอด
อ่ามันเตียวใช่
มันพอขึ้นไปอยู่บนยอดนั่นก็ไปแล่ข้างนอก ซึ่งรอบใหม่ตีก็ไม่มีแล้ว
อืม กันน่าจะเข้าลบคิดว่า ตอนนี้มันลงจากหลังคานะครับ
ไม่มีอ่ะ
แต่เราไม่รู้ว่าลงข้างนอกหรือว่ามุดเข้ามาข้างใน
แต่เล็กเดียวมันมีอะไรแต่ว่าไฟมันไม่ค่อยแจ้งมัน
นะ แต่ข้างในนั้นเป็นกองไม้ สุมอยู่ นะครับ คิดว่างูน่าจะกลัวหมากับคนข้างนอกก็เลยมามุดอยู่ในกองไม้นี้ นะสันนิษฐานว่านะครับสันนิษฐานว่า
ไม่ได้เลยวะ หนัก ระวัง
ทำไมไม่จับไว้นะ
มีวัวเจ็บไหมนะ
เออ มาไปไล่ไปหาดูเลย
งูไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่
โอเค
ช่องเล็ก
บัง
เพื่อก้าวบ้านไม่หลาวก็โต
มันมาแล้วแหละเราไม่เคยมา
โอเคนะครับก็วันนี้เรามา ตรวจเช็คพื้นที่โดยรอบนะครับมาช้าไปนะครับมาช้าไปหวังว่างู ออกไปข้างนอกนะครับแต่ถ้าอยู่ข้างในก็ตอนช่วงเงียบๆกลางคืนเขาก็จะออก ไปเองนะครับก็วันนี้ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้โอเว่นกับบางยาด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ